กระบวนการมือปราบผู้พิทักษ์เดกะเรนเจอร์ 20 ไฟเออร์บอลบูสเตอร์ เรื่องราวของเขาเกี่ยวกับตำรวจ 20 ปี วันที่ 27 ตุลา ไปดูกัน เดกะเรด อากาสะ บันบัน เดกะบลู โคจิ เดกะกรีน เซตจัง เดกะเยลโล่ จัสมิน เดกะพิงค์ ยูเมโกะ SP ไลเซน อุปกรณ์แปลงร่างของกระบวนการมือปราบเดกะ มีฝั่งประหารกับไม่ประหาร คือ O กับ X แปลงร่างก็คือ Emergency เดกะเรนเจอร์ และ S On แล้วเขาก็สู้ต่อมา
กระบวนการมือปราบผู้พิทักษ์เดกะเรนเจอร์ SPD Special Police เดกาเรนเจอร์ห้ามือปราบที่ต่อสู้อย่างสุขุมรอบคอบด้วยหัวใจที่มุ่งมั่น หน้าที่ของพวกเขาก็คือ การต่อสู้กับเหล่าอาชญากรอวกาศที่แฝงตัวเข้ามายังโลก เพื่อปกป้องความสงบสุขของผู้คนทั้งหลายนั่นเอง
ต้องสู้ต้องพิทักษ์ความดีโลกต้องมีแค่วันที่งดงาม จะเป็นไฟที่เผาอาธรรมไม่ให้มันลืมตา มันทำร้ายใคร ไม่อ่อนข้อให้พวกศัตรูต้องทำให้มันหมดสิ้นไป จักรวาลกี่ล้านพันใหม่ก็จะตามไปบีบมันให้ตาย Emergency The Ranger Action Perfect Get on Ready to go บินไปเพื่อคว้าเอาชัยมาอยู่ในมือ ให้โลกภูมิใจ ว่าเราอาธรรม จะไม่มีทางให้ยืนอยู่เหนือความดีต่อไป Ready to get บินไปเพื่อร้องตะโกนให้พวกศัตรูได้รู้ตัวให้มันได้เตรียมหัวใจต้องทำให้มันหมดสิ้นไป จักรวาลกี่ล้านพันอยู่เหนือความดีต่อไป Ready to get บินไปเพื่อร้องตะโกนให้พวกศัตรูได้รู้ตัวให้มันได้เตรียมหัวใจ ว่าจะไม่มีสักทางให้โลกนี้ไม่ว่าที่ไหนต้องเจอพวกเรา Get up สู้มัน
มีเดกะเรนเจอร์แล้วก็ต้องมีกระบวนการนินจาคาคุเรนเจอร์ 30 ปี กับนินจาเรนเจอร์ วันที่ 27 ตุลาไปดูการต่อสู้ของพวกเขากันทั้งหมดเลย ขอปรากฏนินจาเรดซาสึเกะนินจาไวท์ซูริเมะนินจาบลัคนินจาบลัคนินจาบลูนินจาเยลโล่ ฮ่า